ควรได้รับคำแนะนำ
คนมันจะเมาจะเหยียบจะเบรกก็ไม่มิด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 เจอกันที่มิตรนิยม
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์คุณภาพที่ทั่วโลกเลือกสรรและไว้วางใจ BSC International Isuzu D-Max V-Cross ใหม่ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปซื่อสัตย์อร่อยไม่มีผงชูรส
สวัสดีคร
สวัสดีคร
สวัสดีค่
ั บ
ับ
ะ
เราจะเผย
เราจะแหม
เราจะแส่
ทุกข้อสงสัยในมิตรนิยม
มิตรนิยม ช่วงนี้ไม่รู้เป็นไรอ่ะลำบากใจมากเลยอ่ะ
ทำไมฮะ
มีอะไร
เป็นข่าวอีกแล้ว
บ้าข่าวอะไรอีกอะไม่จะมีข่าวเลย
ข่าวอะไร
นี่เขาพาดหัวข่าวกันนี่
อะไร
แพนเค้กประกาศดูใจก๊อฟเบญจพล
โถ่เอ้ย
5 เดือนแล้ว
ผมเบื่อมาก
หยุดตัดต่อคอมพิวเตอร์ตัดต่อ
บ้า
ไม่ใช่พี่ตุ๊กคืออย่างนี้สงสัยอยู่ว่าเวลาแพนเค้กเนี่ยเขามีสัตว์เลี้ยงตัวใหม่เขาต้องประกาศอะไรอย่างนี้ด้วยเหรอฮะ
ไม่ใช่สัตว์เลี้ยง
ผมมีอีกอันหนึ่งมายืนยัน
เฮ้ยอยากจะให้พี่ตุ๊กเอานี่เคลี้ยงเหมือนเมื่อกี้มากเลยอ่ะ
เฮ้ย อัน นี้ของจริงละ
ฉันอยู่
นี่ต่อหน้าคนไม่รู้กี่พันคน
ขอเคลี้ยงหน่อยนี้
แหมนะฮะ
ทำไมอ่ะ
นี่หยุดนะ
นี่ที่ผมทำไมไม่เชื่อแล้วทำไมโอปอกับหมอโอ๊กอะไรเชื่อกันจังเลยอ่ะ
แล้วจะเชื่อไหมฉันกับณเดชน์อ่ะ
โอปอกับหมอโอ๊คคู่รักต่างขั้วแต่ลงตัวลงตัว คู่นี้เนี่ยนะฮะที่มาเริ่มแบบว่ารู้สึกปิ๊งกันเนี่ยก็คือตอนน้ำท่วมเหมือนมีการแบบว่าเป็นยังไงบ้านเป็นยังไง
อืม
เป็นห่วงเป็นใยกันเงี้ย
เป็นห่วงเป็นใยกัน
อืม
แต่คุณพ่อของหมอโอ๊คเนี่ยนะฮะเคยให้สัมภาษณ์ในรายการบอกว่าชอบคุณโอปอมากแล้วก็อยากจะได้มาเป็นลูกสะใภ้
อันนี้ก่อนนี้ก็จะเป็นแฟนกันอีกเหรอ
ใช่และที่สำคัญคือ
อ๋อ
คุณโอปอเนี่ยเขามีเสน่ห์มากเป็นน้องที่มีเสน่ห์มีทัศนคติที่ดีมีความคิดที่ดีคือเป็นผู้หญิงฉลาดว่าอย่างนั้น
อืม
แต่ทีนี้ปัญหาอยู่ตรงนี้ไงพี่
ตรงไหนฮะ
ปัญหาอยู่ที่หลายคนหลายเสียงมีบางกระแสเนี่ยนะเขาบอกว่าหมอโอ๊คเนี่ย เป็นสาว
โอ้โหเดี๋ยวประกาศทิ่มตาเลย
เอาจริงหลายคนก็บอกมาหลายมุมมองเขาบอกมาอย่างนี้
เดี๋ยวก่อนเป็นสาวนี่หมายความว่าชอบผู้ชายด้วยกันอย่างเงี้ยเหรอ
เขาบอกว่าคุณโอ๊คเนี่ยเป็นขอโทษนะคุณโอ๊คอันนี้คือผมไม่ได้ตั้งใจที่จะพูดข่าวเขามาอย่างนี้ข่าวมาอย่างนี้จริงเขาบอกว่าคุณโอ๊คเนี่ยเป็นเก้งกวางละมั่งมังผา
คือ ข่าวมาอันนี้เราไม่ได้พูดข่าวมา ว่าเป็นเก้งกวางบังชะนีว่ากันไป
งั้นเดี๋ยวก่อนเลยคือในฐานะที่คือเจอคุณโอ๊คด้วยนะฮะหรือว่าคนที่พูดถึงคุณโอ๊คเนี่ยก็จะบอกว่าเกด้าเนี่ยไม่มีกระดิกเวลาเจอคุณโอ๊ค
ไม่มีเกด้า
ไม่มีเกด้ากระดิกนะครับ
เข็มไม่กระดิก
ไม่ใช่แน่นอน confirm 100% เลยนะฮะ confirm
นี่ไง
100% ว่าไม่เป็นและที่สำคัญนะผมจะบอกคุณนะ
นี่ไง
คู่เนี่ยเขาเหมาะกันมากเพราะคนหนึ่งเขานิ่ง
แล้วอาจารย์ยิ่งศักดิ์ใช่ไหม confirm ให้หน่อย
อันนี้ไม่ทราบเหมือนกัน อันนี้ต้องถามคุณหนุ่มเพราะว่าคุณหนุ่ม
อาจารย์ยิ่งศักดิ์
ก็ทำงานด้วยอาจารย์ยิ่งศักดิ์
อาจารย์ยิ่งศักดิ์อ่ะ
เกด้าเนี่ยตีขึ้นมาเกกับแตก เก เตะเกกับแตก
นี่เอางี้อาทิตย์สันนี่เป็นหรือเป็นผมไม่รู้แต่พี่ก้องปิยะเนี่ย
ไม่เป็น
confirm
confirm ไม่เป็น
โคตรเป็นเลย
ไม่เป็นผู้ชาย
ไม่เป็นผู้ชายครับ
นี่อย่ามาว่าพี่ก้องนะก้องไม่ได้เป็น
เอาทำไมปากห้อยอะครับพี่
ก้องเป็นผู้ชายจริงๆนะ ก้องไม่เป็น
เอ้ยเอาเรื่องนี้ก่อนกลับมา
เอาเรื่องนี้ก่อนนะฮะสมัยเรียนเนี่ยนะฮะหมอโอ๊คเนี่ยเขาเคยไปแอบชอบผู้หญิงซึ่งตอนนี้เป็นซุปตาแล้วกำลังจะแต่งงานด้วย แล้วตอนนั้นเนี่ยฮะผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขาอัญเชิญพระเกี้ยวด้วย
ใครล่ะ
คุณแอปทักษะออน
อ๋อ แต่ในข้อมูลของผม
ว่าอะไรกัน
เขาบอกว่าอย่าเพิ่งไปเชื่อเพราะมีข่าวเมาส์มานะฮะในวงการเนี่ยเขาบอกหมอโอ๊คเนี่ยสนิทสนมกับผู้ประกาศข่าวชายหน้าตีใสคนหนึ่ง
อย่าพูดคนนี้นะ
คนไหนอะ
คุณสรยุทธ์อย่าพูดนะ
ไม่มันก็เป็นข่าวนึกออกไหมบางทีข่าวมันลือข่าวมันพูดมาอะไรอย่างเงี้ย
ตกลงใคร
ก็ต้องฟังหูไว้หูก็ไม่มีจริงไม่มีจริง
แต่พี่บอกว่าจริงๆนะจริงๆ
น้องเขาเป็นผู้ชายแท้ๆนี่ผมขอยืนยันเลยเพราะสนิทกับทั้งสองคน
สำหรับโอปอกับคุณหมอเนี่ยว่าเอ๊ะทำไมคุณหมอดูหล่อเหลือเกินเอางี้โอปอเขาจะเป็นอีกแนวหนึ่งเท่แต่พี่ว่ามันเป็นความแตกต่างต้องบอกแตกต่างแต่มาเติมเต็มซึ่งกัน คนเรามันต้องอยู่คนละก้วนมันมาเติมเต็มกัน
หยินหยางหยินหยาง
เคยทำหน้าที่คุณสนิทผมเคยได้ยินมาข่าวหนึ่งเหมือนกันเขาบอกว่าคุณโอปอเนี่ยแรกๆเคยแอบหลงรักคุณอ๊อฟปองศักดิ์ป่ะ
โอ้อย่าเรียกว่าหลงรักเลยเขาเรียกว่าเป็นเพื่อนสนิทกันแล้วคุณก็จะไปหาว่าคุณโอปอเนี่ยไปหลงรักในเชิงชู้สาวคุณอ๊อฟก็เลยแบบตีตัวห่างไม่จริง
คุณอ๊อฟไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่เลยฮะ
คุณอ๊อฟ
แค่นั้นเราถามสั้นๆ
เกด้าเป็นไง
อันนี้ออฟเขาก็เป็นผู้ชายหวานๆนะ
เกด้าล่ะกูต้องตอบเกด้าล่ะ
ไม่บอกไปถามเขาเองสิ ไปถามเขาเองเดี๋ยวเขามาฟ้องร้องใครขึ้นศาลสองคนนี้กรรมการผู้จัดการ
ช่วงหน้าคุณซันนี่จะมาเล่าว่าเธอสามารถติดต่อกับวิญญาณได้
คุณเบียร์
ใช่สมัยตอน
สมาชิกวงยูโฟอ่ะเก็บอัฐิเขาไว้
จริงเหรอ
ใช่
คุณเก็บไว้ทำไมอ่ะ
คุณแอบหลงรักเขาใช่ไหมถามจริง
เจอกันที่มิตร